กินในบ้านเปล่า
เอ้า กินอะไรดีกินกินน้ำแตงโมปั่นไหม
<laughs> นี่ถ้าเธอทำอะไรแล้วกินหมดแหละ
จริงเปล่าพอ
จริงวันนี้ทำอะไรกินนะ
วันนี้ทำอะไรกินอยากพออยากกินอะไรพอบอกแม่นะ บอกแม่
เอาเบียร์เอาเบียร์มาสักสองขวดดิ
อุ๊ย เมียเลยหนู พ่อพ่อจะบิวใช่ปะ
ไม่ต้องบิ้วหน่อยแล้วเพราะว่าเราโตแล้วว่า
อุ้ยพ่อพ่อแต่ว่าลูกไม่อยู่ตั้งแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
สองสองชั่วโมงนี่ก็สักสี่ สัก สี่คนสี่คน
อุ้ย ไม่ได้
สี่สองชั่วโมงสี่คนนี่ก็ได้หลายตาอยู่นะ
ไม่ได้ ไม่ได้คิดอย่างนั้นเล
<laughs> อย่าทะลึ่งที่เออฟังคำ
ย อุ้ยพ่อ มา
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำอะไรกัน อะไรสี่สี่สี่อะไร
ลูกลูก
สี่
ลูกเออเออ
สี่คน
ฮะ
พ่อจะเล่นไพ่กับแม่ลูก
เล่นกันสองคน
เล่นสี่คนไงเดี๋ยวจะเรียกเพื่อนมาเล่นด้วยสี่คน
เฮ้ย น่าโมโหไหมเนี่ยพ่อกับแม่ไม่เป็นห่วงหนูบ้างเลยนี่
อ้าว แล้วหนูเป็นไรจะต้องเป็นห่วงล่ะลูกเออก็ไปกับเพื่อนทั้งสองคน
อ้าว เออหน้าบูดหน้าบึ้ง
วิชาก็มี
ก็พ่อแม่รู้หรือเปล่าจ๊ะว่าระหว่างทางเนี่ยนะฟองจันเนี่ยถวยพวกที่ไหนมาก็ไม่รู้มันไล่ปลุกปั้มลูกมา
หนูไล่ปั้ม
ก็ใช่นะสิพ่อโดนไล่ปั้มเลยแม่
ลูกลูกโดนไล่ปั้ม
ไม่เป็นไรใช่ไหม
จ้ะ
ตายแล้วใครกันนะใครกันนะแม่อยากจะเห็นหน้าจริงๆแล้วใครมันดูที่มันมาปั้มแม่ลูกแม่ได้ยังไงเนี่ยลูกแม่เป็นสาวเป็นแซ่พ่อดูที่ปล่อยลูกไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโดนคนทำร้ายมาเนี่ยตายแล้วมันอยู่ที่ไหนดูไปจับมันมาเดี๋ยวจะไปส่งทางการเธอ
ไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
ไม่เป็นห่วงลูกเลยเหรอ
ฟังเขาก่อน
หนูยังพูดไม่จบเลยแม่
แล้วหนูโดนโดนโดนทำร้ายมาใช่ไหม
แต่ว่าพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะคือว่าหนูเนี่ยได้เอาวิชาที่พ่อเนี่ยสอนมาสู้กับพวกมันแบบสุดใจเลยอะพ่อ
เออแล้วสู้ได้ไหม
สู้ได้จ้ะพ่อ
เออแล้วหนูก็จับตัวมันได้ไหม
จับได้แน่นอนจ้ะพ่อ
เอาไปส่งตำรวจดีแล้วลูก
ใช่
ส่งไม่ทันแล้วจ้ะพ่อ
เอาใหม่แล้วไป
อ้าว
ก็ทางการเขาปิดก่อน
ไหน อ้าว
หนูก็เลยส่งไม่ทัน
แล้วไปไหนอ่ะ โอ้ย
พ่อฟังให้ดีนะพ่อกับแม่หนูได้ไปส่งทางการไม่ทันหนูก็เลยพาพวกมันทั้งสองคนเนี่ยกลับมาบ้านเราด้วยเลยจ้า
อยู่เฉย เอา
อ้าวลูกพามันกลับมาบ้านแล้วตายแล้วนั่นมันเป็นโจรเป็นคนดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมันทำร้ายลูกมาและถ้าหากว่ามันมาขืนใจแม่มันมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับแม่แล้วแม่จะทำยังไงอุ้ยตายแล้วไว้ใจก็ไม่ได้ทำไมไม่ไปส่งทางการแล้วลูกก็พามันกลับมาบ้านทำไมถ้าจะ
ไม่เอา ฟองคำ ฟองคำ ถ้าวันใดวันหนึ่ง
ค่ะ
ฉันทนไม่ได้
ค่ะ
ฉันหยิบมีดเชือดคอเธอ
คุณพี่อย่าหยอกเวลานี้ค่ะหยอกไม่ได้
อย่าพูดเยอะที่อยู่ไหนอยู่ไหน
เป็นห่วงลูก
พ่อจ๋า
อยู่ไหน
แต่พ่อไม่ต้องห่วงนะจ๊ะหนูปิดตาพวกมันทั้งสองคนมาไว้
อยู่ไหน ไม้
นี่พ่อ
ไปหาไม้มาเลย
อยู่ข้างนอกเลยจ้ะพ่อ
ดูสิดูสิ
อยู่ไหน
นี่ พ่อจัดการเลยนะ
เฮ้ยพวกมึงนั่นเหรอ พวกมึงนั่นเหรอ
มานี่มาอยู่ตรงกลาง
ที่ปั๊มลูกสาวกูอะ
คุณพี่จัดการมันเลย
นี่เหรอ
เออ
คนที่มีฝีมือ คนที่จะเดินด้วยสติปัญญา
ทำไม
แต่กลับไม่ฟังเหตุผลของคนอื่นเขา
เหตุผลน่ะเหรอ เหตุผลน่ะไม่ต้องมีหรอกแค่มึงไล่ปั้มกูลูกสาวกู
จัดการมันเลย
แค่นี้ก็ไม่ใช่เหตุผล
จัดการมันเลยค่ะ
ทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
อ้าวดีมากดีมากค่ะคุณพี่
เข้าใจไปด้วยนะ
ลูกสาว
พวกกบอยู่ในกะลา
กบอยู่ในกะลาแค่พูดออกมาได้กบอยู่ในกะลาโดนตีนซะดีไหม
โอ้โห เอาอีกเอาอีกเอ้ยเอาเอา
นี่เหรอปัญญาชน
ไอ้จอย ไอ้นี่ไอ้นี่ยุ่งชุลมุนตลอด
มึงจะปั้มเมียกูงั้นเหรอ ฮะ ปั้มเมียกูเหรอ
เอาเลย แน่จริงก็ฆ่าให้ตายเลย
ปั้มเมียกู
จัดการ
พ่อ
โอ้เออ ท่าไม้ตายเออนี่ท่านี้เลยเดี๋ยวนี่ท่านี้เลยนะ ถ่ายถ่ายรูปไว้ถ่ายรูป
มึงฟังกูนะ
โอ้โห ไอ้ ไอ้ไอ้คนจันไร ไอ้
คนจ้างไร
ไอ้อยู่ไหน อยู่นี่
อยู่ตรงนี้ขวัญใจ อยู่กับเราไว้เจ้าจะได้ไม่เป็นอะไร
เออ
อยู่กับเราขวัญแก้วนะรู้หรือเปล่าขวัญใจ
กระหม่อมฉันรู้สึกว่า ชอบเมื่อสักครู่นี้มากเลย อยากให้มันทรมานอีก
ชอบอะไร
ฉันยอมตาย ไม่ต้องเป็นห่วง
เอานะเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
เฮ้ย
นะ ใจเย็นๆ
มึง แล้วปั๊มลูกสาวกูมาป่ะ
เปล่าพี่
เราก็บอกแล้ว ว่าเราไม่ได้เป็นคนร้าย แต่ลูกสาวของท่าน
ไม่ได้เป็นคนร้าย
กลับไม่เชื่อไปฟังคำพูดของเราเลย
มึงโบยความ
แล้วก็จับตัวเรามา
เออ
มึงโบยความผิด
เออเออ
มึงโบยความผิด
เอ อ
ดูดิไอ้คนตีมันปิดตามันกูเปล่า
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
ยุติธรรมอยู่ที่กูนี่แหละ
เอ อ
ไม่มีใครมีความยุติธรรมเท่ากูอีกแล้วใช่ไหม
จัดการไปเลยค่ะคุณพี่
ใช่
ใช่ทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเห็นหน้าอีเมียจะถีบให้กลิ้งเลย
มึงจะถีบใคร
เปล่าพี่
กูถามว่ามึงจะแม่งเลย
คุณพี่เฮ้ย
อุ้ยพ่อพ่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเฮ้ย
เอาแล้ว
โอ้ยบอดตะมึงบอดตะมึง
เดี๋ยวมึงเจอท่าเมื่อกี้นี้
ขวัญใจ อยู่ใกล้ๆเราไว้เจ้าจะได้ไม่เป็นอะไร
ไหนดูดิ
อะไรนะ
เจ้าจะได้ไม่เจ็บตัวอยู่ใกล้ๆเราไว้
แยกกันสักพักเถอะ ไม่ช่วย
มึงมันปากดีนักเหรอวะฮะ ขอดูหน้ามึงสักหน่อยเถอะวะ
เอาเลยจ้ะพ่อ เปิดหน้ามาเลย
คนที่ปั๊มลูกสาวกูอ่ะ ทำไมมึงกล้ามองตากูเปล่าวะ
นี่แม่
ฮะ ขวัญฟ้า
อ่ะ
เฮ้ย ขวัญฟ้า
ถ้าเป็นใครกัน มาเรียกเราว่าขวัญฟ้า
ทำไม
เรามีชื่อว่าขวัญแก้ว
ขวัญแก้ว
ทำไมท่านถึงเรียกเราว่าขวัญฟ้า
หน้าของเอง เหมือนกับน้องชายของเรา ที่ชื่อว่าขวัญฟ้า
เราขวัญแก้ว เป็นลูกชาย ของเสด็จพ่อขวัญฟ้า และเสด็จแม่นวลจันทร์ แห่งแผ่นดินลานนาไทย
นั่นเอง เองก็คือหลานลุง
ท่านเป็นใครกัน
ขวัญแก้ว ลุงมีชื่อว่าอ้ายวัน เป็นพี่ของขวัญฟ้าพ่อเอง
ลุงไอ้วัน ลุง
หลาน
ลุงไอ้วัน ลุงไอ้วันจริงๆเหรอลุง
และแล้วราชบุตรก็ได้พบกับผู้ชายที่ชื่อว่าไอวันตามที่แม่ได้เล่า
ลุง ขวัญแก้วเจอลุงแล้ว
บนก่อนลูก
ไปขึ้นไปคุยกันบนบ้านนะลูกนะ
ลุง ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
หลานลุง
ลำบากตากตำ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา แทบเอาชีวิตไม่รอด เพื่อมาตามหาลุง ลุง
ความจริงปรากฏแล้ว รักลุงไหมลูก
รักลุงที่สุด
คิดถึงลุงไหมลูก
คิดถึงลุงมากเลย
กราบเท้าลุงสิลูก
หัวใจ
จะสบายแล้วนะลูก
นับผมเป็นหลานด้วย
รักลุงมากไหมลูก
รักมาก
ถ้ารักลุงกัดหัวนมลุงสิลูก
กูก็
กูกูกำลังฟินเลยเนี่ย อีกนิดเดียวมึงกัดแล้วนะ
นี่ผมกล่าวมา
ทองคำ
นี่
หลานของเราเอง
ลุงไอ้วันอยู่ที่นี่
ลุงฉันลุงสวัสดีครับ
อะไรกันเนี่ย
ดีลูกดี
เออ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 
ป้า
ป้าเออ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 
ไม่เจอตั้งนาน
เออลูก
เอามือลูบหัว รักป้านะรักลุงนะ
หนูหนูจำท่าเมื่อกี้ได้ไหมลูก เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงสอนให้นะลูกนะ
รักป้า
เออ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 ป้าป้ารักลูกเออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าสอนให้ท่าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ต้อง
แม่
อืม นี่
เดี๋ยวฟอดสอนเอง
อะไรนะ
เดี๋ยวฟอดสอนเอง
ไปนู่นไปเหม็นนะไป ไปนั่งนู่นไป
นี่
ลุง
ขวัญแก้ว
ขวัญแก้วดีใจมากๆที่ขวัญแก้วตามหาลุงไอ้วันเจอจนได้
ขอโทษทีด้วยนะเมื่อกี้นี้ที่ถ้าเกิดลุงทำอะไรลงไปนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับลุง
พอดีว่าหน้าเหมือนกันเลยอะ
ขวัญแก้วทนได้
แล้วทำไมไม่อยู่ลานาไทยล่ะลูก
ลุงรู้หรือเปล่าครับ ตั้งแต่เหตุการณ์ในครั้งก่อน นับตั้งแต่ เสด็จพ่อขวัญฟ้าได้ปลิดชีพกลางสนามรบ ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ที่ขวัญแก้วได้เติบใหญ่ นอกจากพระเจ้าอาทั้งสี่ ที่คอยให้ความรักความเมตตา ขวัญแก้ว และเสด็จแม่นวลจันทร์ ทุกคนบนผืนแผ่นดินลานาไทย ต่างตราหน้า ว่าขวัญแก้ว และเสด็จแม่นวลจันทร์ เป็นคนทำให้เสด็จพ่อขวัญฟ้า ต้องตาย ทุกคนว่าขวัญแก้วเป็นตัวซวย หลานได้ยินคำนี้มาโดยตลอด จนวันนี้ วันที่ขวัญแก้วทนไม่ไหว ทนไม่ได้อีกต่อไป ขวัญแก้วได้เอ่ยปาก ชวนเสด็จแม่นวลจันทร์ ออกมาอยู่นอกเมืองด้วยกัน แต่เสด็จแม่นวลจันทร์ไม่ยอม จะขออยู่ ข้างๆ ขอเสด็จพ่อขวัญฟ้า หลานก็จนปัญญาจริงๆ แต่โชคดี ที่เสด็จแม่นวลจันทร์ ได้เล่าเรื่องลุงไอ้วันให้หลานได้รู้ หลานจึงได้ตัดสินใจ หนีออกมาจากแผ่นดินลานนาไทย ก็เพื่อที่จะมาตามหา ลุงไอ้วัน ลุง
ว่าไงลูก
ลุงไอ้วันเป็นคนสอนเพลงดาบเพลงทวน ให้กับเสด็จพ่อขวัญฟ้า ใช่ไหมครับลุง
ลุงสอนทั้งหมด วิชาทั้งหมดให้กับขวัญฟ้าแล้ว
ลุงรู้ไหม อยู่ที่แผ่นดินลานนาไทย แม้แต่ราชครู คนที่อ้างตนว่าตัวเองเป็นครู ก็ยังไม่คิดที่จะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับขวัญแก้วคนนี้เลยลุง ขวัญแก้วเลยอยากจะมาเจอลุงไอ้วัน เพื่อขอให้ลุง เมตตาหลานคนนี้ สอนเพลงดาบเพลงทวน ให้หลานขวัญแก้ว ได้เก่ง เหมือนกับพ่อขวัญฟ้า ได้ไหมครับลุงไอ้วัน
ได้สิลูก ทุกอย่างเลย ลุงจะสอนให้เองทุกอย่างเลยขวัญแก้ว
จริงนะครับลุง
นี่ลุงสอนให้กับลูกลุงแล้ว
ใช่ฉันเอง
ลูกก็เก่งเหมือนกับลุงนี่แหละ
ถ้าหากว่า
สอนผมด้วย เดี๋ยวสอนให้
หลานมีฝีมือ ต่อจากนี้ไป ขวัญแก้วก็คงจะไม่มีใครมารังแกอีกแล้ว นี่คืออีกสิ่งหนึ่ง ที่แม่นวลจันทร์ อยากให้เป็นครับลุง
แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะไม่ใช่ปุ๊บปั๊บจะมาเก่งเลยนะลูก
ขวัญแก้วจะตั้งใจ ขวัญแก้วจะตั้งใจฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวน ขวัญแก้วจะต้องเก่งเหมือนกับเสด็จพ่อขวัญฟ้าให้ได้ครับลุงไอ้วัน
ได้เลยต่อไปนี้ถ้าเกิดเองมาเรียนวิชาดาบกับลุงแล้ว ใครจะไม่มาทำร้ายเองได้ จะไม่มีใครชนะเองได้
ครับลุง ขอบคุณมากครับลุง ขวัญแก้วขอบคุณมากนะครับลุง
อุ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกลูกเออเองด้วย
อยู่ด้วยกันนะ
ไปด้วยกันที่นี่นะลุงนะ
เฮ้ย จะเอาวิชาดาบไปทำอะไรลูก
หลานคิดมาเสมอ คนที่ทำให้ชีวิตของขวัญแก้ว และเสด็จแม่นวลจันทร์ ต้องเป็นแบบนี้ คนที่ทำให้เสด็จพ่อขวัญฟ้าต้องตายกลางสนามรบ นั่นก็คือไอ้เชียงของและอีสร้อยสุนทรี หากวันใด ที่หลานมีฝีมือ ความแค้น ในครั้งอดีต ขวัญแก้วจะขอสาสางด้วยตัวของขวัญแก้วเอง หลานจะไปฆ่ามัน ไอ้เชียงของ ไอ้สร้อยสุนทรี ตราบใดที่หลานไม่ได้ฆ่ามันทั้งสองคน ไม่มีวันที่หลานจะตายตาหลับอย่างแน่นอนครับลุงไอ้วัน
ฟังนะลูก วิชาดาบ ที่ลุงจะมอบให้ มีไว้ป้องกันตัวเอง และคุ้มครองคนในครอบครัว แต่ถ้าเกิดจะนำไปแก้แค้น ลุงไม่สอน
อืม เดี๋ยวก่อนลุงลุง ลุงไอ้วัน ลุง
ลุง ป้า
ลุงไอ้วัน
พี่
ป้า
ลุงกลับมานี่ก่อนลุง
ลุง ป้า